ไปดีผมเองพี่น้องเมื่อุูกวนเนาะตอนนี้เอากระลังปั๊บเมื่อเนาะเมื่อก็เมื่อพอกเป่าพอกแปร์เนาะพี่น้องเมื่อบมได้ยังพี่น้องเลยตุ้มเป่ามากับมือเกลือกถือตัวแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยหาเงินกันเพราะแต่ได้อยู่ได้กินแบบนี้เลยถูกง่ากไปนี่แหละเมื่อกันปล่อย ขะบไปคขับมามืดก็ไอ้ขับลงแรงเลยเราอยากให้น้องอึ่งไปเอากระเลยมาแทนแบบนี้เดี๋ยมันขับมมืดแบบมามันก็นให้เขาหาอุกเซน <t> เป็ดกันยังน้อยเป็นกระบอกพายให้แบบนี้แหละไปขับมามืดกันไปกับเพื่องน้ำมันที่ซื้ออันนี้ก็ไกลเลยเนาะยิบไปก,กว่ารักหละโอ๊้ สาวป้าย้เนเลยติดโบกอ่ะกระโบให้บบนี é ้เลยมาตุ ja ้ดตุ้งเต้ามอแบบนี้เลยแต่ละมือมาหาไก่หาตกันนี่หลยนะครับดำมืดมาหยยากแบีเลยาตายง่ายมือกับมันบอง่ายคือจิตอยางก็ยักเบิ้ลุกสิ่งถุกอย่าง ผมเมนว่าชิได้มาเมีย,มยกับชิได้มาแบบง่ายคือผู้ใหญ่ไดดีเพิ่อนกับอุปถรัรมภุ่มชูของมกขอบได้เนื่อกันเลยเนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นปล่อยเมื่อเปิดกระทรหาเนาะเมาเป็ดเด้อสาวโตวไม่แต่สิบโต หกแสนเจ็ดแสนถึงกับบกตายน้นองพี่นอ้องเมื่อเป็ดก็ยังโจนอยู่คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหน่อยกูอยู่เฮือนอีกสักกูอยากได้โต๊แ,แข,ข่งหกเจ็ดสิบผูกูอยากได้กูแว็นธรรมดาคือแนวนี้แหละไอ้กูอยากตายสิเลย อกเป่าคอกแฟนไปเสียเตี่ยวมาเสียเตี๋ tai, วยวไปเสียงมาเสียงไปเลยผู้เขาอยากขายแท้ไรผู้เขาอยากขายแท้ผู้แพร่ไรไปแหกราคาเขาลดคนเถื่อให้ราคาตื่มเขาอีก มันพอได้เนาะจับสี่ห้าพันเขาก็เอาคือสี่เมื่อยังคลายบ่ได้ยังได้เลี้ยงได้รูปอีกเปิดว่าวเป็ดขึ้นบเบาขึ้นเ่ามาเลยโอ้ยเป็ดเป็ดโจนพี่น้องเลยมืดเดิมคำมเี่พี่น้องเอ้ยยังไงเห็นว่า จอดอยู่หากินนะมันมันกับวันนี้เป็นการลำบากเล็กน้อยสิ่ไะนี่แหละไปกระใต้โคมมากกระใต้โคมคำเงีงโคมเนี้ยเกียดพี่น้องเออโมเมนต่บอกว่าเอาเด้อเดี๋ยวทางก็คุ้มว่าลูกคุกทักแบบนี้แหละโอนคุ้มแหละนี่โอ้โอ้ตกรถโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องอะไร น้อยแต่นอนก็เป็นเลยแง่ครัแบ,บแล้วเนยค่อ,อยทำดำมืดเมื่อน้องพี่น้องเนาะเราฝืกกเมื่อกันเลยฝ่นเมื่อก่อนเลยมาแต่หายแต่หน้าเพิ่นกด้ เมื่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อ้อแงแองโอ้ยผ่มนเล็ขอุมพี่น้องมพี่น้องเอ้ยพุ่นข่นเต้นดึงดังดึงดังพ,ดพ,ดพ,ดพุ่นูด่ี่น้องเลยผมลำบากแบบนี้เนียพี่น้องพูด bay của Ồ, mưa nào nữa nó mưa còn cái cái mưa còn nhau mà thầy cái đâm này đâm cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ

ผ่านมาต้นคุ้มเลยรัางเริงรัางพี่น้องเลยทางมันเป็นถูกลังนี่น้องเลยโอนการทุบบ่าเปาแม้าเปือกเม้ามากเม้ามากพี่น้องเลยโอนเป้าเปียกบ่าเป็นบาาเป็นไรเงี้ยเป็นไรเงี้ยโอ้ย โอนะ้สุกสลาเนาะโอ้สุกสลาสุกสละพันนกสะพังแจ้งแจ้งแง่งขนนโมงพี่น้องเลยขอโทษขอภัยเด้อข้าวชั้นห่วงน้องอึ้งอยู่เพื่อนน้นอ,งนองคอยน้องนุยน้องคนสามคนอยู่เพื่อนอย่างไงที่ให้น้องเห็นว่าการไปการมาขึ้นลำบ,บากลำบ,บากนี่แหละ สมการหาเงินหาทำมึงยงไม่คิดไม่ยังไปหามากอ่ะกันว่าถือเขาตัวกับแบบซีแร่ตกแตกราคากันบ่ได้โวดไเนาะพี่น้องเนาะ ฮึดโย่ห้นานเป็นหา้างเพอประจำของน้องสอน้ <c oughs> อเนเตีมดะายใ,ในนยหญ่เรี่ตสะังบนห้างข่ายใหญ่งานนึงตากะนังเต็มอยู่ที่นอเยหเห็น อมโมนนั่นเลยเฮนั่นลายูจะกัดยูไก่แน่นี่ลงไปกับจิ๊ไปก็รักนั่นเั็กนี้อยู่พบก็ลลักถ้าเสียอ่อนต้มน้ำมันน้ำใส่บรินีปแล้วเนาะงางกับนอนขักปุ่นไปกัเบื้องกับนอนเนอจอพีนอสเลยเอาไปน้ำต แด,แดงออกมาไปโลดขี้โหลดซอดเอาหมูใส่กระเป๋าเอาไก่ใส่กระเป๋าขี่โหลดจักอีแบบผู้ใหญ่มันใจดีมันซื้อให้่ดาวโบวีเห็นอะไรลายคนอยู่น้ำแม่เฒ่าตัวน,นั้นเสียคะแนนกับไพ่มันโหลดบุกคุ้มผู้เดียวซอกผู้เดียวหาบุมมี่ไพ่ออกจ่อยปั้มน้ำมันกับปิดแล้วบอลท้าใส่บางหนึ่ง nó không ra hết nó không bụt mà hay là ngay con nó nó được ngay thì nó nón đó nó xạ ตกดินไปเป็นสี่โมงกลับมาบนนอนมาแล้วเงือนสารลัดแหวกมาทางเขา่าแล้วอ่ะเอากันสุเข่าทางนี้กันเลยพีนนนยนะ่น้องห่วไหล่คอยเนะคอยน้องมือขอตัวขอไครเด้อ กองยาสั้นเนี่ยพวกมีมักก็สั้นต้นกลุ่ม ุ้มุ้ว้าวแม่พยายามเป็นมากไม่ทำไปกับโบได้อีนีไปกันไปไกลเสียงหรืซี่ไหอัดได้บบโบได้น่ารถเต่ารถแปน กับไปหานะไม่มาขายคือเกาอาขุมหนองนำ้ำสิลิจังได้อะนออี่ว้าโตร่าโง่ยพี่เนาะน้องนนกันนอนนอ,อนเลื้อดเลยครับเน แล้วว่ะนเงยครังความไม่ม่นึงหอดแล้วหอดเงียน้องอื่แล้วโอ้ยตอนเี้ยน้องต้อยแล้วแต่กาวอ่ะสบายดีบ้ดสุูสุคนผู้ใหญ่จะดีอยู่ดีมีแหงเบิดสุกูสุคน ทีมงานสายบุญอยู่ดีมีแห้งชื่อได้คลายมานซาถูกดีมีแห้งเด้อผู้ใหญ่จะดีพอสิผู้คน่าถูก